สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ โอ้โห วันนี้ตื่นสายจัดๆเลยอะ <laughs> มาสายครับผม แต่ก็มานะฮะ มีอะไรมามั่งเนี่ย มีอะไรมามั่งเนี่ย มี Matchday 200เหรอ Matchday 200 myclub coins มาอีกแล้ว โอ้โห สบายอันนี้ นะ แล้ว 150,000 ยังอยู่ปะ ไม่อยู่แล้วนะฮะ 150,000 ไม่มีแล้ว มีอะไรมาใหม่เนี่ย มาสาย <laughs> ทุกคนน่าจะเปิดกันไปหมดแล้วนะฮะ มีอีเวนต์ป่ะวะ อีเวนต์มาใหม่ปะหรืออันเดิม อันเดิมปะ อันใหม่ดิ 6 วัน อันใหม่นะฮะ เบอร์ไวคลับเหมือนเดิม นะผม มา วันนี้ก็จะเปิดมาร์เซย์แล้วก็ MONACO นะฮะ บอกดอกกับเบอร์ไวคลับ เมื่อไหร่ตำนานจะมานะผม MONACO มาร์เซย์แต่มาร์เซย์ตัวดีเยอะนะ มาร์เซย์ตัวดีๆเยอะเลยครับผม นะฮะ Club Selection ก็น่าจะเป็น เบนเจเดอร์นะผม แล้วก็มี บัลโลตูเร่ครับผมนะฮะ มีบัลโลตูเร่นะฮะ สองคน ที่น่าจะโอเคนะผม โกโลวินนะ ได้อยู่นะ มา จัด MONACO ก่อนเลยฮะ MONACO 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 มักเซยตัวดีเยอะมากเอาจริง มักเซยอะนะผม ปาเยสนะฮะเซนสันอย่างเงี้ย กามาระเงี้ย กามาร่าสิใช่กามาระบอลดำกามาร่านะฮะกองหลังที่แบบโอ้โห97กองหลัง97สไตล์ลามอสนะ มา ใครเอ่ยใครเอ่ย ต้องดูชื่อนะฮะ โอ้โหเบนเจเดอร์มาเลยเหรอ เบนเจเดอร์มาเลยว่ะเฮ้ยเอาเรื่องนะ เบนเจเดอร์นะผมไปถือส่งต้องเป็น บอลโลตูเร่และ บอลโลตูเร่ เบนเจเดอร์มาเลยวะ <laughs> ทีเดียววะนะ บอลดำครับผม เบอร์20มา รหัสนี้ก็อาจจะเป็นเรอัลมาดริดนะครับ Iconic Moment มาดริดนะ ก็เดี๋ยวไปเติมทองกัน <laughs> นะไม่ใช่นี่ ไปฮะสุดท้ายครับผม MONACO สุดท้ายของ MONACO แล้วนะครับผม อันนี้ DFC นะลืมบอก IDFC นะ IDFC นะฮะอันนี้ไม่ใช่ดีผมเด้อ ไม่ใช่ดีผมเด้อ นะฮะ หน้าการ์ตูนอย่างนี้ หน้าการ์ตูนอย่างนี้น่าจะไม่ใช่ตูเร่นะ นะผมเรียบร้อยอะ MONACO จบลงไปมาหมักเซยนะผมหมักเซยนะฮะ นะผมปาเยส เซนสัน97กามาร่า97โหดจัดเปิดเลยครับ เปิดเลยครับนะ โหดจัด97 97นะสักตัวนะ สักตัวนะผม เท้าขวาเบอร์9เหรอ เบอร์9กองหน้า ใช่ปะวะ ใช่ปะ ไม่น่าใช่หรือเปล่าหรือเปล่า ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่นะผมนี่ไง ไม่น่าใช่นะโอเคไปต่อฮะ จะได้เซนสันแล้วก็กัมมาร่านะฮะ น่าจะหูเราเรื่องนะ กองหลัง97ยืน LB ได้นะ ยืน LB RB ได้เหมือนกันนะหรือ96นะโหดเหมือนกันคนนี้ เบอร์2เหรอ เบอร์2น่าจะเป็น ซากาอิครับผม จบฮะแพ็คนี้ ปาเย็ดก็ไม่ได้เซนสันก็ไม่ได้นะฮะ กามาระก็ไม่ได้กามาร่ามันกามาร่าอะไรวะโอ้ กามาร่านะฮะ ก็ยังไม่ได้ เท้าซ้ายเหรอ เท้าซ้ายเหรอ เท้าซ้ายเบอร์18เหรอ ใครวะ ใครวะ ใครอะ ต้องดูชื่อดูหน้าไม่รู้ โอ้โห โอ้โหมาวี่ฮะ จบเร็ว Monaco ตัวดีเยอะแต่ไม่ได้ตัวดีสักคนเลยอันจริง เราไปอัพเบนเยเดอร์ดีกว่าเว้ย อัพเวลเบนเยเดอร์น่าจะเป็นตัวดีแหละที่เปิดได้ในวันนี้นะฮะ เบนเยเดอร์เบนเยเดอร์นะฮะ อยู่ไหนแต่ก็ไม่ซ้ำเลยนะ ไม่ซ้ำเลยไม่แต่ตัวเดียวนะฮะ เบนเยเดอร์ คนนี้ฟรีคิกโหดจัดนะ ฟรีคิกโหดจัดโอ้โหมี5ดาวเอา4ดาวแล้วกัน4ดาว4ดาว3ดาว4ดาวเยอะจังวะ DFC นะไม่อยากใช้เยอะเดี๋ยวเปลืองของเขา19ครับผมขาดอีก3อีก3เหรอ อีก3ก็ขอสัก3ดาวฮะ3ดาว1อันพอปะวะ ปึ๊บไม่พอขาดอีกอันหนึ่งครับผมสัก2ดาวไป เบนเยเดอร์96นะ เบนเยเดอร์แต่ฟรีคิกโหดจัดเลยอะผมว่า ลูกตั้งเตะฟรีคิกอย่างเงี้ยโหดจัดเลยอะ เรียบร้อย96ครับผม เบนเยเดอร์นะคนนี้เปลี่ยนตัวมาลงเปลี่ยนตัวลงมายิงอะไรอย่างเงี้ย เปลี่ยนตัวปุ๊บลงมายิงนะฮะ เบนเยเดอร์ตัวเดียวตัวดีที่เปิดได้ในวันนี้ นะ ไปสิโอ้โหเลื่อนแล้วไม่ไปอีก ทำเกมรุก96 ball control 92เลี้ยงบอล95เล่นบอลกับตัว94โอเคตรงนี้เปิดบอลไม่เท่าไหร่จบสกอร์94 speed 87 speed ต้น93โอเคนะ โอเคนะ balance stamina 93 87นะดูผิดเหรอไหนว่าลูกตั้งเตะวะคนไหนวะไม่ใช่คนนี้เหรอ ไม่ใช่คนนี้เหรอวะไม่ใช่เบนเยเดอร์เหรอ เอ้า ตั้งแต่7 77ดูผิดเหรอวะใครวะอ๋อปาเยสอีก <laughs> ลูกตั้งเตะฟรีคิกโหดๆอะปาเยสอะไรมันจะเดอร์ผิดคน นะ ดูผิดคนนึกว่าคนนี้นึกว่าเบนเจเดอร์ ชิบหายแล้ว <laughs> ชิบหายแล้วโอ้โห นะชิบหายแล้ว <laughs> ดูผิดคนไม่เป็นไรอัพไปแล้วนะผม โอเค วันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะผม ไม่น่ามีอะไรนะ ก็ไม่ซ้ำเลยไม่แต่คนเดียวก็โอเคอยู่นะถ้ามันไม่ซ้ำอ่ะ นะฮะก็เก็บไว้เล่นอีเวนต์ทัวร์นะฮะ <laughs> ฟีเจอร์เก็บไว้เล่นอีเวนต์ทัวร์นะผม นะไม่ต้องอัพตันนะเดี๋ยวค่าต่อสัญญามันจะแพง โอเคครับผม วันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วผมใครจะปั๊ม GP ก็ทักมาในเพจนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.